ตั้งแต่เด็ก
ลูก
ๆ เลยใช่ไหมนี่
แน่นอนไหมล่ะ
เรามีศีล
สไลด์เลยนะใช่ไหมลูก
ตนดี
เขาเป็นวิดีโอนะดูสิ
ไม่เบียดเบียน ไม่สร้างความแตกต่าง
ให้กูถ่ายเลยเหรอ
หน้าบานมากเลย
เราไม่ได้เกี่ยวกัน
กดตรงไหนนี่แดงๆนี่ใช่ไหม
ความสุข
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เรามีจาคะ
ถ่ายแล้วนะคะ
การบริจาคหรือการให้ เราให้ความรัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ให้ความเมตตา ให้แม้แต่ทรัพย์สินเงินทอง
อันนี้นี่นี่นี่ เฮ้ย
ให้อภัย
ได้ตะเกียบด้วย
มีจิต เสียสละ การทำอะไรที่ผิดพลาดหรือบกพร่องเราให้อภัย
ตีเลยตีเลย นี่หัวอุ้ยไหนโอ้ยยิ้มยิ้มเซย
มีปัญญา เราใช้ปัญญาคิดเราทำในสิ่งที่ดี
บอกแม่ต่ายเร็วๆวินเนอร์อยากมีน้อง
คิดแต่สิ่งที่ดี
เฮ้ยยิ้ม
แล้ว
มองแต่สิ่งดีของทั้งสองฝ่าย
วันนี้
เขาถ่ายวิดีโอ
และนำมาปฏิบัติ การใช้ชีวิตของคู่ร่วมกัน ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง
นี่
ไหนตีหมาเหรอตีหมาเหรอ
ต้องอดทน และให้อภัย
ยิ้มเลย โอ้โห
ขอให้ดู
ชอบเด้
เอ้ยโอ้ยสะอึกลูก
ต้นแบบ คือพ่อแม่
อ๋อชอบกินหม่ำแล้วไงกินหม่ำแล้วตั้ง
คุณสมบุญ
อันนี้ อันนี้
และคุณประกาศเป็นต้นแบบที่ดี
อะไรตายถ่ายรูป
เป็นครอบครัวที่ดีที่นำพาครอบครัว
อี
สู่เย็นเป็นสุขและสร้างความเจริญ
อ่ะให้เขาถ่ายกันสองคนไหมล่ะมีมีลูก
มีลูกแล้วมีลูกแล้ว
ครอบครัว
ด้วย
ไม่
และยังให้กับสังคมอีกมากมาย
เร็ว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 มีลูกแล้วพ่อแม่ลูก
สุดท้ายขอให้คู่บ่าวสาว
มองอาจารย์ต่อมากเลยอ่ะ
มีศรัทธาศีล
พ่อแม่ลูกชิวพ่อแม่ลูก
จาคะ และปัญญา ชีวิตครอบครัวจะมีแต่ความสุข
อ่ะกูขยับไปก็ได้
มาเถอะมาเถอะมา
ความร่มเย็น
อันนี้มือที่สามมือที่สาม
เอามือที่สาม
ขอให้ครอบครัวการแต่งงานมีแต่ความสุขสวัสดีโชคดีมีชัยตลอดไปสวัสดี
ค่ะสมเด็จศาสตร์นะคะ มอบมาลัยกรแทนคำขอบคุณให้กับท่านประธานค่ะ
เราไปนั่งเป็นนครไหม
เราไปนั่งตรงนู้นไหมเราไปนั่งตรงนู้นไหม
ขอขอบพระคุณท่านประธานชมรมตระกูลเล้งมาก ๆ ค่ะ
ติงติงติง
ลำดับต่อไปนะคะ
ติงติงติงยิ้มหน่อย
ขอเรียนเชิญคุณวิสิตตันติบัญชาชัยประธานสมาคมโผเล้งเป็นเกียรติขึ้นกล่าวคำขอบคุณแก่แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
อุ้ย วินเนอร์ทำอะไร
โตแล้วว่า
ขอเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวก็ได้ใช้แล้วอ่ะ
เอา
ดีจุง รู้อย่างนี้ทำตั้งแต่มห้าแล้วอ่ะ
เอาจริงเหรอมึงอีจามไงสามแล้ว เออ ตรงนั้นก็มีนั้นด้วยฝั่งนู้น
จุดไหน
น้องได้ไปไหนอะจามมึงมึงจัดการเลยจาม
เออ.